ผู้จัดคนสวยโชว์สเต็ปแดนซ์เมื่อรู้เรตติ้งละครสูงสุดของช่อง กลายเป็นผู้จัดคนสวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งเก่งและสวยกับคุณเชียร์ ทิฆัมพรไหนใครได้ติดตามผลงานการเป็นผู้จัดคนเก่งของเธอ กับละครเรื่องแรกกระสือลำซิ่ง ซึ่งออกอากาศทางช่องแปด อันนี้เจ้าตัวถึงกับออกมาทำ challenge เต้นมันๆในเพลงประกอบละครกระสือลำซิ่ง เพราะเรตติ้งพุ่งอันดับต้นของช่องกันเลยทีเดียว โดยระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวไปว่า สงกรานต์ปีนี้มีท่าเต้นหรือยัง เมื่อวานกระสือลำซิ่งได้เรตติ้งสูงสุดของช่อง จัด challenge ให้เลยเต้นดีมีรางวัลอัดคลิปเต้นเพลงแวบแวบ โอ เอส ที กระสือลำซิ่งในแบบของคุณ แจ้งโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก พร้อมติดแฮชแท็กกระสือลำซิ่งวิ่งไปแดน คลิปไหนโดนใจทีมงานรับของรางวัลไปเลย ทั้งหมด สิบ รางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ และฝากด้วยทุกจันทร์ถึงพฤหัส เรื่องนี้ต้องดูทางช่องแปดนะจ๊ะ ได้คำเดียวว่าละครกระสือลำซิ่งสนุกมากตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศไป ถ้าไม่เชื่อลองไปติดตามดูนะคะ กระสือลำซิ่งทางช่องแปดกดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยินดีกับอีกหนึ่งขั้นของความสำเร็จด้วยนะคะ คุณเชียร์ ทิฆัมพร ผู้จัดคนสวยและเก่งมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ